บำเหน็จบำนาญประกันสังคม เป็นเรื่องที่คนทำงานจะต้องใส่ใจค่ะ เพราะเป็นเงินทองของเราที่เก็บไว้ใช้ตอนที่เราอายุมากแล้ว วันนี้เราไปฟังประกันสังคม เขาพูดเรื่องเงินบำเหน็จบำนาญของผู้ประกันตนดีกว่าค่ะ ฟังชัดๆตรงๆจากประกันสังคมกันเลยค่ะ
สถานีแรงงานค่ะ
ครับ
อยู่กับคุณโต้งธรรมนูญมุ้งบางชัยสินคนคล่องแล้วก็ทีมงาน หลายท่านรอคอยช่วงนี้คุณโต้ง
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางท่าน
อ่า ค่ะ
ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาระบบการจ่ายประโยชน์ทดแทนสำนักสิทธิประโยชน์สำนักงานประกันสังคมท่านผอ.กนกนันท์วิริยานันท์นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องของเงินบำเหน็จบำนาญของผู้ประกันตนรายละเอียดจะเป็นอะไรเดี๋ยวท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณท่านผอ.กนกนันท์นะคะ วันนี้แฟนๆรายการรอท่านค่ะ เพราะว่าจะได้ไขข้องใจ ไขข้อข้องใจหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของการเป็นผู้ประกันตนบำเหน็จบำนาญ เรียนถามก่อนเลยนะคะว่ากองทุนประกันสังคมเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพจากผู้ประกันตน มีหลักการเจตนารมณ์อย่างไรบ้างคะท่านผอ.คะ
ก็จะมีหลักการตรงนี้ก็เจตนารมณ์ตรงที่ว่าจะไม่ให้ผู้ประกันตนเราเมื่อแก่ตัวไปอ่ะอ่าเป็นภาระของลูกหลานนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ครับ
เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมีเงินใช้ในยามในยามแก่นะคะ เป็นเงินสะสมที่สะสมมาแล้วก็เอาไว้ใช้จะได้ดูแลตัวเองได้นะคะ ไม่เป็นภาระของสังคมแล้วก็ภาระของลูกหลานอย่างที่ได้กล่าวไปแหละค่ะ
อืมครับผม
อืมค่ะ ดีเลย
ในส่วนของลูกจ้างผู้ประกันตนที่จะมีสิทธิ์รับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพเป็นยังไงครับท่าน
ก็ก็จะได้รับเงินเป็นถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีอ่าเราเราเราจะจ่ายในสองลักษณะนะคะ ก็คือบำเหน็จหรือบำนาญอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของตัวของของของระยะเวลาของตัวที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมานะคะ
ครับ
การส่งเงินสมทบมาสมมุติว่าส่งมาเนี่ยไม่ถึงสิบห้าปีนะคะ หรือหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ยยังไม่ถึงเลย สมมติว่าอ่ามามาเริ่มงานตอนอายุเยอะ
อืม
อย่างอย่างอย่างมาเริ่มงานอายุสักสี่สิบไปแล้วเพิ่งจะเข้าสู่ระบบประกันสังคมแล้วมาถึงอายุสักพอถึงวัยที่จะครบเกษียณปุ๊บนายจ้างเลิกจ้าง
ค่ะ
หรือสิ้นสุดสัญญาจ้างแล้วก็ด้วยอายุตัวที่ครบกำหนดเกณฑ์ได้รับเงินบำนาญแล้วปรากฏว่าส่งเงินสมทบมาไม่ครบสิบห้าปี
อืม
นะคะ อันนี้จะได้เป็นบำเหน็จบำเหน็จก็เป็นเงินก้อน
ครับ
นะคะ แล้วเงินก้อนเป็นยังไง
อืม
นะคะ เงินก้อนก็จะเป็นในส่วนของเออเงินที่ได้รับเป็นก้อนเดียวก็คือสะสมมาเท่าไหร่ก็เอาคืนไปเท่านั้น
อืม
ค่ะ
นะคะ สะสมเท่าไหร่คืนไปเท่านั้น แต่ถ้าเกิดส่งเงินสมทบมาแล้วสิบห้าปี
ครับ
เราก็จะจ่ายเป็นบำนาญให้ค่ะ
ครับ
บำนาญก็จะได้รับเป็นรายเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิตเลยค่ะ
อ
อืมื
ม
ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เขารับประโยชน์ทดแทนเรื่องของเงินชราภาพอยู่แต่ บังเอิญเกิดเสียชีวิตไปในช่วงที่รับเงินบำนาญ แล้วจะยังไงต่อครับท่านอย่างงี้
อ่าสมมติว่าสมมติว่ารับบำนาญไปแต่มันยังไม่นานพอนะคะ
อืม
ยังไม่นานพอในที่นี้หมายถึงว่ายังไม่ถึงหกสิบเดือน
ครับ
เราก็มองว่ายังไม่ไม่คุ้มเลยที่ส่งมาอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เราจะมีเงินสิบเท่านะคะให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ของผู้ประกันตน
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ทายาทผู้มีสิทธิ์ของผู้ประกันตนก็ได้แก่ลูกหลานบุตรนะคะบุตร บุตรเอาบุตรขึ้นก่อนเลย
อืม
ค่ะ
นะคะคู่สมรสบิดามารดา
ครับ
สมมติถ้าไม่เกิดเกิดไม่มีบุตรไม่มีคู่สมรสไม่มีบิดามารดาแต่มีมีพี่น้องร่วมบิดามารดาหรือ หรือไม่มีอีก
ครับ
มีแต่เป็นพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันหรือไม่มีอีกเป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกัน อย่างเงี้ยนะคะยังไม่มีอีก ก็ไปดูลุงป้าน้าอาไล่ลงไปเรื่อยๆ
ครับ
นะคะเรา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 ไล่ไปถึงลุงป้าน้าอากันกันเลยทีเดียว
ค่ะ
อืม
ที่จะมอบเงินตรงนี้ให้ให้ให้คืนไป
ครับ
นะคะรวมทั้งบำเหน็จด้วยบำเหน็จบางทีผู้ประกันตนเกิดสมมติเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปในช่วงเวลานี้นอกจากค่าทำศพที่ได้รับแล้วก็จะมีเงินบำเหน็จสะสมในกรณีที่เสียชีวิตมาเนี่ยก็ไม่ต้องรอให้ครบเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ใดๆก็สามารถที่จะรับเงินสะสมที่สะสมมาตั้งแต่เริ่มทำงานเป็นผู้ประกันตนเลยค่ะที่สะสมด้วยมาคืนกลับไปเลย
อ
อืม คืรับ
ม
อยากให้ท่านได้
ค่ะ
ได้ขยายความอีกสักนิดหนึ่งในส่วนของเงินบำเหน็จชราภาพอะ บางคนจ่ายมาแค่ไม่ถึงปีหนึ่ง
อา
บางคนจ่ายเกิน หนึ่ง ปี จะได้รับสิทธิ์ยังไงครับท่าน?
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเรามาพูดกันถึงหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขของการเกิดสิทธิ์ก่อนเนาะ
อืม
ค่ะ
ต้องมีสองเงื่อนไขเจอกัน เจอกันเมื่อไหร่แล้วก็เรียบร้อยก็คือมีสิทธิ์ทันทีเกิดสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
ทันทีนะคะหนึ่งอายุตัวครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์
อืม
นะคะขาดสักวันนึงก็ไม่ได้นะ
ค่
อืม
นะคะคือบางคนบอกว่าปีนี้ปีนี้อายุครบห้าสิบห้าปีแล้วต้องรอ
ะ
happy birthday ก่อนค่ะ
อ
เออ
นะคะ
า
<laughs>
แล้วค่อยมาแล้วค่อยมานะคะเมื่ออายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์
<chuckles>
อืม
และก็ไม่มีงานทำแล้ว นะคะไม่มีงานทำแล้ว
ค่ะ
ครับ
อาจจะลาออกมาก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปีห้าสิบมาทำธุรกิจอิสระมาค้าขาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพออายุครบห้าสิบห้าปีปุ๊บเงื่อนไขครบปุ๊บเราก็เชิญมารับเงินบำเหน็จหรือบำนาญแล้วแต่กรณี
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า บางคนอายุครบห้าสิบห้าปีแต่นายจ้างยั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 งจ้างอยู่อย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ก็สะสมเงินไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
นะคะ
ก็สะสมต่อไป
อันนี้อันนี้ก็จะต้องต้องต้องเจอสะสมต่อไปอันนี้ถือว่าเงื่อนไขมันยังไม่ครบการเงื่อนไขเงื่อนไขของการเกิดสิทธิ์เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะเงื่อนไขง่ายๆสองเงื่อนไขอายุตัวครบห้าสิบห้าปีความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง
ครับ อืม
ค่ะ
และในส่วนของบำเหน็จนะคะที่ที่คุณธรรมนูญถามไว้นี่ก็คือว่าเอ๊ะเอ๊ะบำเหน็จกับบำนาญรายละเอียดมันเป็นยังไง
ครับ
บำเหน็จนี่ก็คือเงินที่สะสมมาตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บางคนบอกอุ้ยทำงานมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ อันนั้นตอนนั้นเรายังไม่ได้เก็บเงินสะสมเรื่องกรณีชราภาพ
ครับ
แต่เราสะสมกรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพแล้วก็ตาย
อืม
นะคะ ชราภาพกับสงเคราะห์บุตรเนี่ย อันนี้เก็บมาพร้อมกันสอง สอง สองเงื่อนไขในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เก็บมา สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก็บเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ให้สิทธิประโยชน์สองสิทธิ์ ก็คือสงเคราะห์บุตรกับชราภาพนะคะ
ค่ะ
แต่การเก็บเงินสะสมมาแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของ ของท่านกับ สามเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้าง รวมแล้วเดือนละ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
จะคนที่จะมีสิทธิ์ใช้ก็คือผู้ประกันตนทั้งหมด
อืม
นะคะ
ครับ
สะสมมาก็เท่ากับนายจ้างก็ช่วยออมเงินให้ท่าน ท่านก็ออมเงินของท่าน สามเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง
อืม
นายจ้างก็ออมเงินให้เพิ่มเติมให้อีก สมทบให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เพราะฉะนั้นสมมติคุณมีสาม
ครับ
อ่า คุณมี อ่า ค่าจ้าง ถ้า อ่า สมมติเงิน สามเปอร์เซ็นต์ ของท่านเท่ากับ อ่า หนึ่ง เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท สามเปอร์เซ็นต์ คือ สามร้อย ท่านสะสม สามร้อย นายจ้าง สามร้อย ท่านมีเงินออมเดือนละ หกร้อย แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม อย่างเช่น อย่างเช่นท่านผอ.
นะคะ
อย่างเช่น บางคนนี่เงินเดือน หมื่นหนึ่ง ก็จะถูกหัก ห้าร้อย บาท ใช่ไหมครับ ห้าร้อยบาทเนี่ยก็จะเป็นเงินสมทบ
ใช่
เอ่อ เงินชราภาพเนี่ย สามร้อย ของตัวเอง
ใช่
และนายจ้างก็สมทบอีก
ถูกต้องค่ะ
ส สามร้อย บาท เท่ากับว่า
อืม
ส่งแค่ ห้าร้อย แต่ว่ามีเงินฝากถึง หกร้อย บาท ผมเข้าใจถูกไหมครับ?
ถูกต้องค่ะ ต่อเดือนค่ะ เป็นกฎหมายบังคับเลย
อ๋อ
ยังไงนายจ้างก็ต้องมาสะสมให้
ครับ
ค่ะ
นะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ๊ะ เราส่งมาแล้วเหมือนกับจะไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่า อย่างเงี้ยไม่ใช่ หรือหรือเรา
อืม
เราส่งสูงสุด อัตราสูงสุดเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินออม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
อืม
ท่าน สี่ร้อยห้าสิบ นายจ้างอีก สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
รวมแล้วก็จะเป็น เก้าร้อย บาทต่อเดือน
ค่ะ
อืม
นะคะ นะคะ สมมติถ้าเกิดว่าเราคิดกันแบบง่ายๆ ก็คือว่าเราส่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่เราก็มีเงินออมอยู่ที่ เก้าร้อย ต่อเดือนนะ ก็ ก็ถือว่าบางทีเงินเดือนเนี่ยใช้เดือนชนเดือนนี่เก่งแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ยังไม่มีเงินออม แต่ตอนนี้ถูกหักเงินสมทบแล้ว ยังไงก็มีเงินออมให้ ถูกบังคับออมโดยปริยาย
อืม
นะคะ ทีนี้บำเหน็จเนี่ยพอรับไปไปเนี่ย เราเริ่มตั้งแต่เดือนสองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อา ครับ
ระยะเวลาสะสมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ช่วงไหนลาออก หยุดสะสม เงินหายไปไหนไหม
อืม
ไม่หายนะคะ เพราะกองทุนประกันสังคมน่ะ
ครับ
เก็บเงินสะสม อ่า เก็บเงินสมทบมาภายใต้เลขประจำตัวประชาชน
อืม
ค่ะ
นะคะ เลขประจำตัวประชาชนหนึ่งคนหนึ่งหมายเลข
ครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นไม่หายไปแน่เลยนะคะ
ค่ะ
สมมติอาจจะบางคนอาจจะฟันหลอ ก็คือเว้นวรรคไปสามปีไปทำงานต่างประเทศ ช่วงนี้ไม่มีเงินสะสมกรณีชราภาพ เงินที่สะสมไว้ไม่มีปัญหาค่ะ ยังอยู่ และพอมาเริ่ม พอมาเริ่มทำงาน ทำกลับกลับจากต่างประเทศมาทำงานใหม่
ค่ะ
ก็สะสมไปบวกเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะคะ แล้วเราก็มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าเกินสิบห้าปี ถ้าสะสมไปแล้วเกินสิบห้าปี คือบางคนเนี่ยเริ่มจบมหาวิทยาลัยทำงานเลย เรียนจบแล้วทำงานเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
ก็สะสมมานาน เพราะฉะนั้นในอันนี้เกินแน่ๆเกินสิบห้าปียังไงก็เป็นบำนาญ
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะ บำนาญมีจ่ายแบบไหน เมื่อกี้บำเหน็จทราบแล้วเนาะว่าเป็นเงินก้อนที่จ่ายครั้งเดียว
ค่ะ
อืม
ไม่ได้จ่ายเฉพาะ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างกับ สามเปอร์เซ็นต์ ของลูกจ้าง เรามีดอกผลให้ด้วย เหมือนดอกเบี้ย
ค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
แต่เราไม่เรียกดอกเบี้ย อันนี้เป็นเงินของกองทุนที่เอาไปลงทุน เอาไปลงทุนค่ะ ซื้อหุ้น ปตท.อะไรน้ำมันอย่างเงี้ย เรามี
ค่ะ
เราเขาให้ซื้อเราซื้อค่ะ เรามีตังค์นะคะเราซื้อมาแล้ว
อืม
สะสมมาแล้ว พอเขาปันผล แล้วก็เอากำไรมาสู่คืนสู่ผู้ประกันตน
ครับ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นดอกผลเนี่ยเหมือนอย่างปีที่แล้วก็อยู่สี่กว่าๆดิฉันจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วย
อืม
ก็อยู่ที่สี่หรือสามกว่าๆเราค่อนข้างจะได้ดอกผลที่ดีทีเดียว ดีกว่าดอกเบี้ยแบงค์นะคะ
ค่ะ
จนจนบางคนเนี่ย เอ๊ะ มาถามเราว่าเราจะเอามาลงทุนกับสำนักงานประกันสังคมได้ไหม เพราะเห็นว่าดอกเบี้ยดี ดอกผลดี
อืม
อย่างเงี้ย เรายังไม่เปิดโอกาสนั้นนะคะ ต้องต้องรอไว้ในอนาคตก่อน
ค่ะ
เพราะตอนนี้ยังยังยังอยู่ในรูปแบบของเงินสะสมของกองทุนอยู่
ครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูกันเงินบำนาญ อุ้ยทำงานมาตั้งนานตั้งแต่สมมติอายุยี่สิบ
ค่ะ
อืม
สิบห้าปีคือสามสิบห้า อ้าว แล้วฉันจะได้อัตราเท่าไหร่
อืม
โดยปกติเราเริ่มต้นเนี่ย ถ้าส่งมาสิบห้าปีพอดี สำนักงานประกันสังคมจะจ่ายบำนาญแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง
ค่ะ
นะคะ ของค่าจ้างที่ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย
อืม
ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย แต่ว่าถ้าในกรณีของชราภาพเนี่ย เอ้ย บางคนบอก อุ้ย อย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดสะสมไปอายุ สามสิบห้า แล้วกว่าจะถึง ห้าสิบห้า อีกตั้ง ยี่สิบ ปี แล้วหนูจะได้อะไรล่ะ
ค่ะ
อืม
หนูจะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่พอรับประทานสิ ไม่ต้องกังวล ทุกๆ สิบสอง เดือน สำนักงานประกันสังคมจะบวกอัตราคูณให้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
เช่น พออายุ สามสิบหก คุณก็จะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พออายุ สามสิบเจ็ด คุณก็จะได้คูณเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
คูณไปเรื่อยๆ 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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
บวกเพิ่มไปเรื่อยๆ
คือมีแต่ได้กับได้
ใช่
อืม
มันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างบางคนเนี่ย พออายุ ห้าสิบห้า ปีแล้ว ลอง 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 ลองคิดตามที่ดิฉันกล่าวไปเนี่ย พอมาคำนวณแล้ว เอ้ย บางคนได้เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเลยหมื่น
อืม
ค่ะ
ห้าพัน อาจจะได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม ครับ
และเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือจะสะสมตรงนี้ แล้วก็บวกดอกผลไปเรื่อยๆ อย่างที่
อืม
อืม
บอกไปเมื่อตอนต้น เมื่อตอนต้นที่บอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่ารับแล้วยังไม่คุ้มทุน ไม่ต้องห่วงค่ะ เราสามารถที่จะเอามาจ่ายคืนให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ได้ แล้วก็อย่างที่บอกอีกว่า
ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ครอบครัวเล็กๆของเราก็คือบุตรคู่สมรสบิดามารดา บางทีท่านทั้งหลายเหล่านี้ที่กล่าวไปอาจจะเสียชีวิตไปก่อน หรือว่าเราเป็นโสดไม่มี
อืม
แต่เรามีพี่มีน้อง เพิ่มให้ได้ไหม
ครับ
ได้แน่นอนค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ อันนี้บวกเพิ่มไปก็ถือว่าเป็นผลกำไรว่าจะแต่จริงๆแล้วอยากให้อยู่ใช้เอง
อืม
เพราะว่าเราจ่ายตลอดชีวิตเลย
ค่ะ
ครับ
และมีอีกตัวหนึ่งที่บางคนสงสัย พออายุ หกสิบ ปี รับเงินบำนาญชราภาพอยู่ ขอรับเบี้ยคนชราได้ไหม
อืม
อืมได้ไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าคนละตัวกันท่านยังมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยคนชราเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือเบี้ยผู้
เพราะอันนี้มันเป็น
อืม
สูงอายุนั่นแหละ
กองทุนใช่
ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่เพราะอันนี้มันเป็นกองทุนที่ท่านสะสมมาตามภาคกฎหมายภาคบังคับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเบี้ยคนชราเนี่ยทางทางรัฐบาลเขาดูแลคนแก่อยู่แล้วเขาให้อยู่แล้วให้ทุกคนค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็บวกเพิ่มไปอีกนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะเราจะเสียสิทธิ์ทางนั้นนะไม่เสียค่ะ ก็มีแต่ตัวตัวบวกเพิ่มเข้าไปนะคะ
ค่ะโอ้ดีเลย
ครับ
อันนี้คือในส่วนของการส่งอย่างต่อเนื่องตามขั้นตอนตามหลักเกณฑ์ แต่กรณีผู้ประกัน
ครับ
ค่ะ
ตนขาดส่งเงินสมทบค่ะ ท่านผอ.แล้วทีนี้นานแค่ไหนถึงถือว่าหมดสิทธิ์ที่จะรับเงินชราภาพนี้ แล้วจะกลับเข้าสู่ระบบประกันสังคมอีกครั้ง จะได้รับสิทธิ์เงินชราภาพด้วยไหม ถ้ามีหลักเกณฑ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่ออย่างที่เรียนนะคะว่าเงินชราภาพเนี่ยไม่มีหมดอายุนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
จะไม่เหมือนว่าเออกรณีอื่นๆต้องใช้สิทธิภายในหกเดือนนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเว้นวรรคคุณจะฟันหลอไปสามปีสี่ปีอย่างเงี้ย หรือบางคนเนี่ยพอเกินสมมติเกินความคุ้มครองหกเดือนเนี่ยเราจะมีให้กรณีเจ็บป่วย
อืม ครับ
ค่ะ
กรณีคลอดบุตรทุพพลภาพส่งแล้วก็กรณีตาย
อืม
ปรากฏว่าพอสมมติเกิดเสียชีวิต เรารู้เรารู้ดีว่าญาติเราเนี่ยมีเงินชราภาพสะสมไว้อยู่นะคะอ่าทีนี้เกิดพี่พี่พี่เราเนี่ยเกิดเสียชีวิตไป
ครับ
เราไปเอาเราไม่สามารถรับค่าทำศพได้เพราะเนื่องจากลาออกมานานแล้วอย่างเงี้ย
อืม
แต่เงินชราภาพเรียกร้องคืนได้ไหมมีสิทธิ์เรียกร้องคืนได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สำนักงานประกันสังคมจ่ายคืนให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่หมดสิทธิ์รับค่ะในกรณีชราภาพ
อืม ครับ
อืม
และสำหรับผู้ประกันตนที่ยังไม่เสียชีวิตเนี่ยพออายุตัวครบ ห้าสิบห้า ปีสำนักงานประกันสังคมก็จะมีหนังสือไปเรียนเชิญท่านด้วยว่าท่านอยู่ตามบ้านเลขที่นี้อายุตัวครบ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะ
อืม
ออกจากงานมานานแล้วนะ ถึงเวลาแล้วนะที่ท่านจะรับเงินชราภาพนะ
อืม
ครับ
คะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญราคาเท่าไหร่อัตราเท่าไหร่เราจะบอกไป
อืม
นะคะ ให้ผู้ให้ท่านน่ะมามามาติดต่อขอรับได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ
อืม
เห็นไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เงินไม่หายไปไหน เงินยังอยู่
อืม
เท่าไหร่เราก็ติดตามมาให้เพื่อแสดงความจริงใจว่าเงินสมทบที่เก็บมาในกรณีชราภาพเนี่ยจะไม่หายไปไหนจะยังคงอยู่กับท่านตลอดไปค่ะ
ค่ะ
ครับก็เท่ากับว่า
ค่ะ อืม
อย่างเช่น พอใกล้ที่จะถึงการรับเงินน่ะ ทางสำนักงานประกันสังคมจะมีหนังสือไปถึงผู้ประกันตนว่า อ้าว เดี๋ยวคุณจะมีสิทธิ์รับเงินชราภาพแล้วนะ
อืม
เงินมัน ใช่ไหมครับท่าน
อือฮึ
ท่านผอ. แล้วถ้าเกิดว่าที่อยู่เคย
ใช่ค่ะใช่
เคยแจ้งไว้ที่นี่แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนที่อยู่ไปแล้วอย่างงี้
แต่เปลี่ยน อืม
อ่าเรา
จะจะยังไงดีครับ?
จะทำยังไงคะ?
ใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนค่ะตอนนี้ต้องต้องเรียนผู้กันตรงกับว่าเพื่อความสะดวกจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทะเบียนบ้านท่านอยู่ไหน มาเราจะตามไปที่นั่นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นเราเก็บข้อมูลไม่ทันเพราะหรือบางคนไม่ได้มามาอัปเดตมามาเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงกับเราเนี่ยเราเราจะ
ครับ
ค่ะ
เก็บไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลขบัตรประชาชนไปถามกับสำนักทะเบียนราษฎร์ขอที่อยู่กลับมา แล้วก็ส่งหนังสือไปอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากบางคนอยู่บ้านเช่าที่กรุงเทพหรือย้ายตามเพื่อนมาขอที่อยู่เพื่อนมาอยู่ที่นี่
อืม ค่ะ
เพื่อที่ว่าจะได้ให้ลูกมีสิทธิ์เข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
พอพอเพื่อนพอลูกเรียนจบแล้วไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านเพื่อนขายบ้านไป เราเจอปัญหาเรื่องของจดหมายตีกลับก็มีนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ส่งไปแล้วที่อยู่อ่าเขาไม่รู้จักแล้วเปลี่ยนชื่อที่อยู่เพราะไอเปลี่ยนที่อยู่ไปแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยต้องขออนุญาตจริง ๆ ว่า ต้องขออนุญาตจริงๆว่าต้องแจ้งกับกับกับอ่าบัตรบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านเนี่ยต้องต้องให้มันสัมพันธ์กันว่าเออถ้าเกิดว่าเราย้ายออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้นะคะคือบางคนไม่ได้ไปอัปเดตบัตรประชาชน เพราะว่าใช้ใบขับขี่ตลอดชีพได้
ค่ะ อืม
อย่างนี้มีปัญหาแน่ ๆ เลยว่าเราคือถ้ารู้สิทธิ์แล้วไป แต่ถ้าไม่รู้สิทธิ์นะมันเสียดายระยะเวลาที่จะมามาขอรับเนี่ยมันมันจะเนิ่นนานไป
ครับ
ค่ะ
นะคะ หรือบางคนลืมไปเลยอย่างเงี้ย
อา
อืม
เราเราเรามีหลายหลายหลายประเภทอยู่เหมือนกันที่เราติดตามไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ท่านผอ. ได้ไขข้อข้องใจให้ เพราะว่าหลายท่านถามมาเยอะค่ะประเด็นนี้
ครับ
แล้วยิ่งตอนนี้คือบางคนออก ได้ออก เอ่อ ถูกออกจากงานจริงๆไม่อยากออก เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย
อืม
อาอันนี้ก็มีผลไหมคะว่าบางคนได้รับผลกระทบจากโควิด
อือฮึ
แล้วผู้ประกันตนก็ด้วยแบบสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้อยากจะเรียกร้องว่าขอเบิกเงินชราภาพมาใช้ก่อนตรงนี้ได้ไหม อันนี้ความเป็นไปได้เป็นยังไงบ้างคะท่านผอ.คะ
โอเค ในส่วนนี้นะคะ ความเป็นไปได้เนี่ยเนื่องจากมันมันมันขัดกับเจตนารมณ์ของกฎหมายข้อแรกที่เราได้คุยกันไปนะคะ
ค่ะ
อืม
ว่าเจตนาก็คือเพื่อจะให้มีเงินสะสมให้ให้มีจำนวนมากพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้
ครับ
นะคะ หรือว่าหรือว่าจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานเนี่ย แต่ว่าปรากฏว่าสภาพเศรษฐกิจและสังคมเปลี่ยนไปสำนักงานประกันสังคมรับข้อเรียกร้องตรงนี้มาเขาเรียกว่าขอคืน เพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อผู้ประกันตนมาเรียกร้องขอคืนเงินชราภาพ หรือขอกู้เงินชราภาพสองอย่างเลย
ครับ
นะคะสำนักงานประกันสังคมกำลังแก้ไขกฎหมายค่ะกำลังดำเนินการแก้ไขกฎหมายเขาเรียกว่าพรบแก้ไขเป็นพรบฉบับที่ห้า
อา ครับ
ให้ผู้ประกันตนขอคืนได้
ค่ะ
ก็คงจะเสร็จเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวรอฟังข่าวนะคะ
อืม
ยังไงเราก็ให้เรายังไงเราก็ข้อเรียกร้องยังไงเราก็ฟังเสมอค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจสังคม
อืม
แต่ว่าณวันนี้ยังแต่อนาคตมีแน่นอนค่ะ
อืม อามีหลายคนสงสัยที่
ค่ะ อา
ที่สอบถามประเด็นนี้ถามต่อมา
ถามต่อเนื่องตรงนี้
คง คงได้รับคำตอบกันแล้วนะครับว่า
ค่ะ
กำลังมีการดำเนินการแก้ไขกฎหมายบางอย่างอยู่นะครับเพื่อที่จะ
ใช่
ให้ผู้ประกันตนสามารถที่จะ อาจจะมีการเบิกเงินออกมาใช้ก่อน แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไปมี
ใช่ ค่ะ แล้วคุณธรรมนูญบอกว่าที่พูดแบบนี้อีกนิดนึงค่ะในส่วนของรายละเอียดท่านผอ.คะว่ามีถึงขั้นเพราะหลายท่านเนี่ยถามมาเยอะว่าถ้าเลือกมีสิทธิ์เลือกได้ไหม
อืม บำเหน็จบำนาญใช่ไหม?
ระหว่างเงินก้อน เอ่อ บำเหน็จบำนาญตรงนี้ถ้า ถ้าต้องขอเบิกเงินมาใช้ก่อนแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือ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 อย่างนี้ผู้ประกันตนเขาทำสามขอมาให้เรา คือขอคืน ขอขอ ขอกู้ แล้วก็ขอเลือก
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือขอเลือกนี่แหละว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญเดี๋ยวในอนาคตค่ะนะคะ
ค่ะ อืม
ก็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 จะได้บางคนบอกเอ๊ะถ้าฉัน ถ้าฉันอยากเอาเงินไปลงทุนจะได้เพราะว่าบางคนเนี่ยเก็บเก็บออมได้ไม่ดี ก็มีแต่ออมกับประกันสังคมนี่แหละ ก็อาจจะเอาไปลงทุนทำค้าขายตอนตอนตอนวัยเกษียณที่ออกจากโรงงานออกจากบริษัทมาแล้วเนี่ยได้ไหม ก็เดี๋ยวในอนาคตในกฎหมายฉบับที่ห้านี่ค่ะสามขอเนี่ยที่ผู้ประกันตนขอมาขอคืนขอกู้ขอเลือกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เรารับข้อเสนอตรงนี้ไว้แล้วก็จะกำลังแก้ไขกฎหมายอยู่นะคะรอฟังข่าวนะคะ
อืม ครับผม
อืมแล้วผลตอบแทนจะคุ้มกับที่จ่ายไปด้วยไหมคะ คุณฉลองก็สอบถามมาเพิ่มเติมกับท่านผอคะ
<laughs> อ่าไอในส่วนของผลตอบแทนเนี่ยเรียนเรียนต้องกล่าวไว้เลยว่าผลตอบแทนของอ่าผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยคือคือคือพอถึงเวลากฎหมายแก้ไขแล้วเราไม่ได้บังคับท่านตั้งใจดูดีๆว่าเอ๊ะถ้าฉันเป็นโสด
ค่ะ
ฉันอย่างนี้ฉันขอถ้าฉันกู้ไปฉันจะต้องคืนแบบไหนเพื่อที่ว่าอนาคตฉันจะได้มีเงินต่อเนื่องไปอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าเกิดว่าฉันจะอ่ามันก็มีผลถ้าฉันเอาเงินออกไปแล้วฉันจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อันเนี้ยต้อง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 มาดูในอนาคตว่าเวลาเราแก้ไขกฎหมายและกฎหมายออกมาเนี่ยณวินาทีณในณณณวันนั้นเนี่ยเรามีเงื่อนไขชีวิตที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่าเงื่อนไขของสังคมมันเปลี่ยนไปไหมต้องมาต้องมาดูกันอีกทีความคุ้มค่าคุ้มทุนนี่เราให้ผู้ประกันตนเป็นคนตัดสินใจนะคะเพราะว่าเป็นเป็นทางเป็นคำขอของผู้ประกันตนมาอีกทีถ้าไม่ขอคืนไม่ขอกู้หรือไม่ขอเลือกอะไรเลยก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กล่าวไปเมื่อต้นชั่วโมงว่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นบำเหน็จนะเป็นบำนาญนะบวก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเกินสิบเกินสิบห้าปีก็บวกเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะเป็นเงื่อนไขของเดิมก็ยังคงอยู่เพียงแต่มีของใหม่เข้ามาให้เลือกเลือกเลือกมากขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นมีทางออกมากขึ้น
ไม่เห็น ค่ะ อ๋อ ก็มีทางเลือกให้เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า อีกท่านหนึ่งก่อนหน้านั้นถามว่า
ค่ะ
เอ่อ คุณแม่เนี่ยอายุ ห้าสิบห้า แล้วร่างกายไม่แข็งแรง ถ้าจะทำ ทำตอนนี้น่ะค่ะ ไปยื่นหนังสือแทนคุณแม่ได้ไหมคะ ท่านผอคะ
อายุห้าสิบห้าปีแล้วความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงหรือยังถ้าครบถ้าเกิดสมมุติออกแล้วเช่นเป็นมาตราสามสิบเก้าหยุดส่งก็เท่ากับสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าสมมุตินะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เราก็ไปยื่นเรื่องแทนได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาสมุดบัญชีเงินฝากไปเอาสำเนาบัตรประชาชนเขาไม่ให้เอาแล้วก็เอาสมุดบัญชีเงินฝากไปไปเขียนแบบคำร้อง
อืม
แทนคุณแม่ทำได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ มอบอำนาจด้วยไหมคะ?
ก็ไปติดต่อที่สำนักงานประกันไม่ไม่ต้องค่ะ
อ๋อ
ไปที่สำนักงานประกันสังคมที่ใกล้บ้านแล้วก็สะดวกที่สุดค่ะ
ครับ
ค่ะโอ๊ย
แล้วเดี๋ยวเราดูประวัติให้แล้วเราก็จะแนะนำทุกอย่างให้
ค่ะ
อืม
นะคะ
คุณบัณฑิตฟัง
เอาเอา เอาบุ๊กแบงค์ไปค่ะ
เอา Book Bank ไปด้วยนะคะ โอ้ ดีเลย คุณบัณฑิตก็ฟังท่านผอ.กนกนันท์
ค่ะ
แล้วก็ผมอายุ หกสิบ แล้ว เอ่อ ผม หกสิบ ผมต้องทำประกันสังคม ผมจะทำประกันสังคมได้ไหมครับ หกสิบ แล้วค่ะท่านผอ. <chuckles>
หกสิบแล้วหมดแล้วค่ะ ก็หมายความว่าเราเราเราผู้ประกันตนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนี่ย
ค่ะ
ที่จะเข้ามาสู่ระบบเราเนี่ย ก็จะเป็นอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์ เสียใจจังเลยอุตส่าห์จะ
อ
อืม
มีคนอยากฟังและสนใจเรา
า
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ส่วนคุณอนุธิดาท่านผอ.บอกว่าทำทำทุกอย่างอายุ
ต้องต้อง ค่ะ
ห้าสิบห้า ปีผ่านมา สอง เดือนกว่าแล้วเงินยังไม่เข้าเลย
เงินยังไม่เข้า อ๋อ อันนี้เดี๋ยวหลังไมค์มาไว้ให้ทางพิธีกรเก็บไว้เดี๋ยวดิฉัน แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ เดี๋ยวดิฉันเช็คให้ว่าว่าเป็นเพราะอะไรเงินยังไม่เข้า
ค่ะ
เพราะปกติแล้ว เงินเนี่ยมันจะเข้า มันก็จะสมมติว่าทำเรื่องแล้วเนี่ย เงินของเดือนกันยาก็จะจ่ายเดือนตุลา
ครับ
ต้องเดี๋ยวต้องดูเงื่อนไขอื่นๆว่าเกิดเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืมครับ
ค่ะมีหลายท่านเลย
จ้ะ
คุณนิตยาด้วยค่ะ
ค่ะ
ท่านผอ. ว่าพี่ก็ยื่นไปหลายเดือนแล้ว ยังไม่เข้าบัญชีเลยถ้ากรณีแบบนี้คือ
อืม
inbox ไปใน
หรือหรือหรือไม่ก็หรือไม่ก็อ่า inbox มาไว้ในในเฟซเฟซบุ๊กแฟนเพจของสำนักงานประกันสังคมได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราเข้ามีมีคนเข้าไปดู แล้วก็หรือจะโทรมาที่หนึ่งห้าศูนย์หกก็ได้ค่ะ
อืม
นะคะหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ห้าศูนย์หกก็จะจะจะเช็ครายละเอียดให้ว่าว่าเขาหมายเหตุเอาไว้ที่หน้าจอว่าขาดอะไรนายจ้างแจ้งออกหรือยัง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมีส่วนสำคัญเพราะว่านายจ้างเนี่ยถ้านายจ้างยังไม่แจ้งออกเราก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนได้นะ
อืม
ค่ะ
คะแต่
อืม ครับ
อ๋อ
ว่าแต่ว่าถ้ายังไงก็เป็นหน้าที่ของประกันสังคมอีกค่ะที่ต้องตามนายจ้างมาแจ้งลาออกให้กับผู้ประกันตน
อืม
นะคะ
เสียดายเวลาจะหมดแล้วเนาะท่านท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับตอนนี้
เนาะ
อ่าก็ต้องบอกว่าเงินชราภาพเนี่ยมันเป็นเงินของอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่าขอให้มั่นใจว่าสำนักงานประกันสังคมน่ะเราก็จะพยายามดูแลอนาคตของท่านเอาเงินไปลงทุนหาผลประโยชน์ตอบแทนมาตอบแทนท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่าถ้าถ้าถ้าให้รู้ว่าสำนักงานประกันสังคมดูแลท่านตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอฝากสำนักงานประกันสังคมเอาไว้ คิดอะไรไม่ออกให้นึกถึงประกันสังคมไว้ก่อนนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผอ.กนกนันท์วิริยานนท์ผู้อำนวยการพัฒนาระบบการจ่ายประโยชน์ทดแทนสำนักงานประกันสังคมสำนักสิทธิประโยชน์นะครับสำนักงานประกันสังคมขอบพระคุณท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่านฟังอยู่สนใจอยู่นะคะ ก็ตามต่อได้ในเพจของสำนักงานประกันสังคมได้นะคะคุณโต้งธรรมนูญและทีมงานจัดรายการกันอยู่แล้ว
ครับ อืมเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้อมูลของทางเว็บไซต์ก็ได้
ช่วงเวลาไหนคะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
อา
ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน ใครที่ เอ่อ ตอบคำถามก็รอรับของรางวัลนะคะ วันนี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ